ย่ำอยู่ที่ก่อนซอยก่อนขวาซ้ายท้องด้วยมือ
มือ
มือ
เออ เออทีนี้
อ่ะก้าว
เก้า
ลงเบาๆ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 เอ้ยเอ้ยลงสองเท้าดิช่องละสองเท้ากลับไปใหม่
เออ ถูกต้องถูกต้องอ่า
ฉากเข้าตั้งฉากการตั้งฉากเอาเดิน เข่าเหมือนเดิมดิเข่าตั้งฉากยกยกเข่าขึ้นมาตั้งฉากเอาเดิน
เออ
เดิน
อย่าเกรงอย่าเกรงปล่อยมือตามธรรมชาติ
เดิน เดินไปเรื่อยไปเรื่อยเดินเดินไม่สุดเดินไม่สุดทุกวัน
ปล่อยมือตามธรรมชาติเลย
อย่าหยุดดิเดิน
เออ
อาจารย์ไม่บอกแล้วเร็ว
ถูกถูกเออนั่นแหละนั่นแหละ
ลงสองเท้าอ่าลงไปเท้า
ถูกต้องครับถูกต้องอ่าถูกต้องเยี่ยมเออ
อ่าโอเค
เอาสูงไว้เออ เออ เออเออ
ก้าวข้ามเลยลูกเอาเอาใหม่ทีนึง
ถูกดีนะ
เข่าตั้งฉากอย่าลืมลงไปเท้า
เออถูกต้องเก่งเก่งเฮ้ยเป็นเร็วเว้ยเก่งเว้ยใช้ได้ นี่เออเห็นไหมเป็นเลย โอ้โหเยี่ยมเลยเป็นเร็วเว้ยนี่
อ่าอ่าน้องมุกทำอีกทีหนึ่งเที่ยวหนึ่งเหมือนนินจา
ตอนแรกยังไม่ได้ นี่ของน้องไม่มีเสียงเลย เฮ้ยมือมือ
อย่าลืมไป
อ่าอ่า ดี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 มือมือตีเลยตีเออเออ
ตามมามาหน้า
ได้ใช้ได้แล้วได้แล้ว
เอาไม่ครบ
ไม่ผูกขานะอ่า
ครับ อ่า อ่า
อ่า
ขาขาไปเท้าไปเท้าตลอด
ไปเท้าไปเท้าไปเท้า ให้เต็มเท้าคนเดียวเหรอ
อ่าถูกเขาก็ก็ทำให้ถูกนับซ้ายนำขวาตามซ้ายนำขวาตามครับ เออขวาตามถูกต้องแล้วถอยแล้วถอยขาไหนก่อนขาขาซ้าย อ่าครับขาซ้ายถอย เออ ซ้ายขวาเออ ไม่เป็นไรให้เล่นได้ไม่เป็นไร เขาสนุกเขา มีเพื่อนไม่ต้องถอยไกลดิลูกถอยใกล้ๆ
ปลายเท้านะ ปลายเท้า
ถอยใกล้ๆอ่าแค่ก้าวเดียว อ่าดี อ่าดีไปเท้าใช้ไปเท้าลูก
ใช้ปลายเท้าปลายเท้า
อ่าดีรักษาระยะด้วยเห็นพี่เขาไหมย่อย่อย่อตัวไม่ใช่ซอยสไลด์ลูกสไลด์เอาก้าวใหม่ อ่ะอย่ากระโดดเท้าติดพื้นดีย่อย่ออันนี้
นี่โอ้โห
เอาตั้งท่าก่อน
ไอ้จับมือจับมือโอ้โหจำได้เว้ย
เอาท่า อ่า
เด็กๆเลย
หานี่ก่อนอยู่งี้อยู่งี้แล้วก็เปลี่ยนทิศทาง ดี
ดีดีเฮ้ยรถกล้าเก่งว่ะนี่เก่งเก่ง เออนี่ นี่เยี่ยม เยี่ยม เออมันมีมีมีแรงลูกมีลูกฮึดด้วยโอ้โห
เก้า
ดีมากไม่พลาดเลยคราวนี้ไม่พลาดเลยรับสองมือเลย
เออ อ่าเอาไปแล้วก็เอาขาขาขวาลงคืนบอลให้อาจารย์
ส่งกลับ
อ่ารับคืนเอาก้าว
แล้วไป
ซอย เอออ่าซ้ายขวา อ่าซ้ายโอเคยกยกขานู่นขานี้อ่าสองมือ
เอ้ย
อ่าไป
เออ
ไปดิ
เออ รับ
ไปเร็ว
คืนบอลแล้วไป
ไป ต่อ
คืน
เอ๊บเก้าเก้า
ไปเลยไปเลยเออ
เอ๊บยก อ่าเข้าไปอย่าเซอย่าเซสองเที่ยวกลับ
<laughs> ทิ้งบอลแล้วเซเลยเว้ย
ไอ้ไอ้ยาเซ
เออ
อ่าเฮ้ยไปกลับเที่ยวนึง อย่าก้มอย่าก้มสมาธิ ถูกแล้วถูกแล้วมั่นใจในตัวเองถูกแล้วเออทำมาเออเอาเรียน
ถูกแล้วเออเออ